สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับคลิปการติดตั้งอะไหล่แต่งในคลิปนี้ผมจะแนะนำการติดตั้งนะครับ ก็คือติดตั้งกันสะบัดนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คกันสะบัดนะครับของปิรันย่านะฮะเป็นตัวที่ปรับได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีหูยึดมาให้นี่นะ แต่ว่าตัวนี้นะเอาไปใส่กับได้หลายๆรุ่นเลยนะครับสำหรับรุ่น GR200R เนี่ยเราก็ต้องใช้ขายึดร่วมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นขายึดตัวนี้นะ อ่ะในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ออกแบบมาตรงรุ่นเลยของปิรันย่าก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะติดตั้งนะ เราต้องทำการโหลดโช้คก่อน ถ้าเป็นรถเดิมๆตัวแผงคอเนี่ยมันจะเสมอกับตัวโช้คตรงนี้นะฉะนั้นเราก็ต้องทำการโหลดแผงคอลงไปด้านล่างนะครับ ก็คือการคลายน็อตแผงคอบนแผงคอล่างนะครับ เพื่อให้โช้คมันเด้งขึ้นมา เราจะโหลดแค่ไหนก็ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จะเริ่มจากการนำตัวจับโช้คเนี่ยนะครับนำโลโก้นะครับขึ้นด้านบนด้านรูนี่นะฮะรูเกลียวน็อตนี่ครับจะอยู่ด้านฝั่งขวาของตัวรถใส่เข้าไปประมาณ สองสาม มิลนะครับส่วนรูน็อตเนี่ยเดี๋ยวเรามาขยับทีนึงนะฮะ นะครับนี่แล้วก็ขันไว้นะครับ ทีนี้นำตัวนี้มานะครับตัวจับโช้คนะครับแล้วก็ตัวสีดำเอาไว้จับกันสะบัดนะฮะผมจะนำแหวนนะครับรองด้านล่างตัวหนึ่งมันจะอยู่ตรงกลางนี้นะแล้วก็นำน็อตนะครับซึ่งน็อตเนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าให้เปลี่ยนน็อตเป็นสีทองซึ่งจะสวยกว่าใส่เข้าไปเอาด้านแบนๆเนี่ยนะครับออกไปด้านหน้านะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่รูที่เราขันน็อตขึ้นมานะ นี่ครับ ใช้อ่าจริงๆเป็นหกเหลี่ยมนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนน็อตเป็นหัวเบอร์สิบสองขันเข้าไปนะครับก็มือจับตัวเป็นแบนนี้ไว้ด้วยนะครับให้มันอยู่กึ่งกลางนิดนึงนะครับ อ่ะถ้ามันขยับแล้วก็คลายแล้วก็หมุนอ่ะตอนที่เราขันแน่นนะครับโยกมาทางถังหน่อยตัวถังเองเนี่ยชิ้นที่มันเป็นสีดำนี่นะครับมันจะดันตัวแท่นเราเนี่ยไปด้านหน้านะครับฉะนั้นเราเราขันไปเราโยกมันกลับมาด้วยนะ อาจจะยังไม่แน่นมากนะแต่ก็แต่ก็แน่นๆไว้สักนิดนึงนะครับคลายตัวนี้นะครับแล้วก็เอาโช้คมาใส่ ผมจะไว้ระดับนี้นะครับมันก็จะชิดพอดีเลยก็กึ่งกลางพอดีนะครับก็ขันน็อตตัวนี้ล็อกกันสะบัดไว้ก่อนนะครับล็อกโช้คไว้ก่อนนะผมจะเฉียงปุ่มตัวนี้ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วแต่การวางของคนที่ชอบนะครับว่าชอบแบบไหนผมว่าแบบนี้ก็โอเคดีอ่าล็อกแน่นไว้สักนิดนึงนะครับก็จะมีบูทแถมมาให้กับน็อตนี่นะบูทสีดำรองด้านล่าง เกลียวตัวนี้เราก็พยายามจับให้ตรงก่อนขยับโช้คเอานะครับ แล้วก็นี่นะน็อตตัวผู้นะครับ ขันเข้าไป ซึ่งวิธีปรับก็คลายน็อตตัวนี้นะครับหมุนแล้วก็ขยับโช้คเนี่ยนะครับขึ้นลงนะเพื่อให้มันดูในระดับที่ขนานกับแผงคอนะครับผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับให้มันขนานกับตัวแผงคอนะครับ อ่าแล้วก็ทำการขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ อ่ะ ตัวหนึ่งนะครับ เห็นนะ เลี้ยวสุดนะครับโช้คก็ยังมีพื้นที่เหลืออ่าเลี้ยวซ้ายสุดโช้คก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับอ่าก็ประมาณนั้นนะ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งกันสะบัด Demon GR200R นะครับการติดตั้งในรายละเอียดที่ผมเล่ามาทั้งหมดก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ในการโหลดโช้คนะครับผมแนะนำให้โหลดประมาณครึ่งนิ้วนะครับเพื่อที่ตัวนี้มันจะได้ขึ้นลงได้นะครับเผื่อว่าเราต้องการให้ระดับของอ่าตัวโช้คกันสะบัดเนี่ยมันขนานไปกับแผงคอนะครับนี่นะมีปรับความหนืดความอ่อนได้นะครับก็จะมีลบนะอ่าลบเนี่ยก็จะทำให้อ่าเรียกว่าคอไม่แข็งมากในการใช้รถในเมืองนะฮะเวลาเราปรับบวกมาเนี่ยเราลองปรับดูนะครับที่บวกมันจะอ่าสุดๆเลยเลยกันนี่นะสุดแล้วนะครับพอสุดแล้วปุ๊บกลายเป็นเห็นไหมครับคอแข็งนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยได้ในสำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วสูงนะครับนั้นนะขี่ในเมืองก็ปรับไว้ในระดับที่ต่ำสุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วที่เหมาะสมก็ค่อยๆ ปรับนะครับปรับไปตามความเหมาะสมที่เราต้องการ สิ่งที่ผมเจอจากการที่ใช้กันสะบัดรู้สึกว่าแฮนด์จะนิ่งขึ้นนะครับแฮนด์นิ่งขึ้นเวลาเราข้ามสันสะพานอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งบางทีเราไม่อยากผ่อนไม่อยากเบรกนะครับเรายกตูดขึ้นในกรณีขี่คนเดียวนะครับยกตูดขึ้นมาแล้วก็ขี่แบบมือเบาๆเลยนะไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะสะดุดอะไรแล้วแฮนด์เราจะสะบัดนะครับคือมันเหมือนว่าเราเชื่อใจนะครับเชื่อใจและวางใจนะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วกันนะครับมันมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าใส่สวยงามอย่างเดียวนะ อ่ะไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะมานำเสนออะไรให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ